เดี๋ยวจะพาไปชมไปช้อปไปชิม
ค่ะ
อันนี้ก็กระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ทางเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เขาจัดกิจกรรมจิบกาแฟแลสวนชวนท่องเที่ยวเชิงเกษตร ชมช้อปชิมอินทผลัมตาลสุมค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตพืชอินทรีย์บ้านหนองกรุงใหญ่ หรือว่าสวนกนกพรอินทผลัมค่ะของคุณทรงลักษณ์ขออภัยค่ะ ทางด้านของนางทรงลักษณ์วรภัยนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ก็เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิบกาแฟแลสวน ชวนท่องเที่ยวเชิงเกษตร ชมช้อปชิม อินทผลัมอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยมีนายธีรพงษ์คานทองเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยกลุ่มเกษตรกรและหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้มีการดำเนินโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตร ประจำปีงบประมาณ 2566 ค่ะ ที่สวนกนกพรอินทผลัมซึ่งถือว่าเป็นจุดเรียนรู้หลักของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่ม ผลิตพืชอินทรีย์บ้านหนองกุงใหญ่ที่มีการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะซึ่งโครงการนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างและก็สนับสนุนการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของวิสาหกิจชุมชนให้มีศักยภาพในการรองรับนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแล้วก็มีการให้แนวทางในการประกอบกิจการแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรซึ่งจะเป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้และเป็นต้นแบบด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของอำเภอตาลสุมและจังหวัดอุบลราชธานีต่อไปด้วยค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะไปศึกษาดูงานการปลูกอินทผลัมนะคะ หรือว่าอยากจะไปท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่สวนกนกพรอินทผลัมอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณประดิษฐ์ซึ่งพรหมค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ 089-948-0323 ค่ะ 089-948-0323 ค่ะ